หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็เป็นประจำของทุกวันหยุดนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือว่ากลุ่มในส่วนของผู้ที่เลี้ยงหอยนะครับ จะเข้ามาดู นะครับบ่อหอยที่หลังร้านกันนะครับ เป็นประจำนะครับเพื่อนๆ เอาเราไปดู บางช่วงบางตอนที่คุยกันนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ แบ่งปันกัน ในส่วนของผู้ที่เลี้ยงหอยนะครับ หอยบางที่เขาเอามานี่ ถ้ามันผสมพันธุ์กันมา มาฮอด มันก็ไข่เลยเด้
เราก็บ่รู้ว่ามันจะผสมหรือบ่ผสมนี่ล่ะบ่มัน
อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ไข่ แต่ว่าถ้าเอามาบางที่ถ้าเอาลงบ่อมันผสมพันธุ์กันเลย สองสามมือมันก็ออกไข่แล้ว
อืม
สองสามมือก็ออกไข่แล้ว
อันนี้มันเอามาใหม่ๆก็ใส่ท่อแล้ว
แต่ว่าหอย หอยปัง หอยปังนี่เพิ่นจะบ่ เพิ่นจะบ่ไข่ เพิ่นจะบ่ไข่ เพิ่นจะบ่ปีนขึ้นไปไข่เด้ หอยปังเพิ่นจะบ่ปีนขึ้นไปไข่ เพิ่นจะไข่ตามดิน ไข่ตามโขดหิน เพิ่นจะบ่ไต่ขึ้นไปไข่
จะเฝ้าสูบใส่แมสก่อน
นี่เด้หอยมัน
คนหนึ่งฮะ
นี่
เอา
ครับเพื่อนๆครับก็ อย่างที่ได้ยินนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดสำหรับท่านที่เข้ามา ไม่ว่าจะมาซ่อมรถหรือว่ามา ดูบ่อเลี้ยงหอยจะต้องนะครับ สวมใส่แมสหรือถ้าไม่มีนะครับ เราก็มีแจกให้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองด้วยนะครับ ไม่ ไม่ควรจะเอาตัวเองไปเสี่ยงกับการรับเชื้อ และก็ ไม่ควรจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่น เราไม่รู้ว่าใครติด ติดมาหรือไม่ติดนะครับ เราไม่ใช่ว่าเรารังเกียจแต่ว่าเรามีการป้องกันไว้จะดีกว่านะครับ
นี่
คันได้ยายซุ่มเสียงเด้อเจ้ามื้อนี้จะเอาไปตรวจอีกสามรายพุ่นเด้
ว่า
กันได้ไงคำฮีตอนนี้
เออ คันได้ยายกับคำฮีเด้อ
ตาย
วิกฤต
มีกิจเด้อ
อยู่ขั้นวิกฤต
บ่ได้ว่ารังเกียจกันเด้คือป้องกัน
กับถ้าบอกกันกับต้องป้องกันเนาะถ้าบ่บอกกันว่าสิฮู้จักนำเนาะกลุ่มเสี่ยงบ่กลุ่มเสี่ยง
เออ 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 เขาจะเอาไปตรวจอีกสามรายมื้อนี้เด็ก
กันได้ไงกันนี่
เพราะ
น้อยก็ปิดโรงเรียนพร้อม
เพราะว่าเราก็บ่ฮู้จักว่า
อืม
บ่อนใดกินเนี่ยบ่กินเนี่ยอยู่
อืมบ้านคำฮีบ้านขันได้ยาย
ติดตอนนี้ติดทั่วไปเลยล่ะ อันตรายแฮง
เพราะอยู่ดังบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องกลุ่มเสี่ยงว่า
บ้านเฮาเฮาบ่ฮู้เข้ามาเขาก็ไปกันทั่วเฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็น
บางทีผู้ใดเป็นอสมบ่บอกว่าเพิ่นเป็น ถ้าบ่บอกกันก็บ่ฮู้เลยเนาะ
หอย หอยปังนี่เพิ่นจะบ่ขึ้นเพิ่นจะบ่ไต่เพิ่นจะบ่ไต่ขึ้นไปไข่ตามยอดไม้คือกันไอ้บ่คือบ่คือเชอรี่เด้
บ่สุด
หอยให้ไปเอาหาก้อนหินมาวางจั่งซี้วางให้มันเป็นหลืบเป็นนั่น
มันโคน
อ่าเป็นโขดหินเขาสิมาไข่ตามหลืบตามซอกตามมุมจั่งซี้ เขาจะบ่ไข่เพียวๆเลยเด้ เขาจะไข่ตามหลืบตามซอกตามมุมหอยหอยปังหรือว่ามุด
อ๋อ
มุดขี้ดินอ่อนๆไข่
ก็ค่อยเอาไว้ที่ขาวดิ
แม่น จะบ่ขึ้นไปไข่ตามยอดไม้ บ่คือหอยเชอรี่เด้
ว่า
บ่คือหอยเชอรี่ให้หาโขดหินเฮ็ดโขดหินให้เขาให้จำลองคือธรรมชาติเป็นจั่งใดก็ต้องจำลองแบบนั้น จำลองแบบนั้น
มันจะอีกบอกว่ามาเลย หมดของอยู่แล้วผมพูดเลย หินมีเหรอว่าบาทมันเก็บเลย
ว่าแต่ หินหินคือหินเด้บ่แม่นบ่แม่นว่าไปเอาอิฐบล็อกมาเด้
อืมหินซุ่มนี่แหละมีอยู่
เออ หินเด้ถ้าเราเป็นพวกอิฐบล็อกเดี๋ยวก็ว่าเป็นกรดเป็น เออเป็นกรดลงในบ่ออีกหอยตายอีก หอยสองอาทิตย์นี่บางที่ ถ้าเอามาแล้วมันก็ไข่เลยก็มีอยู่เคยเลี้ยงอ่ะ แต่ว่าบางที่เหมือนกันกับล็อตนี่นี่ล็อต หอยที่เราซื้อมาจากตลาดนัด เราไม่รู้เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าหอยชุดนั้นเขาเลี้ยงมายังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเอามา บางทีก็ไม่ไข่บางทีก็ตายนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลี้ยงแนะนำให้ซื้อไข่มาฟัก นะครับซื้อไข่มาฟัก ไอตัวอ่อนเขาจะปรับตัว ออยู่กับสภาพน้ำของเราตั้งแต่เด็กนะครับ จะเลี้ยงง่ายกว่าโอกาสตายโอกาสรอด นะครับดีกว่านะครับโอกาสตายน้อยกว่าโอกาสรอดดีกว่านะครับเพื่อนๆในบ่อนี่ เกี่ยวมานี่มันบ่ไข่เลยเด้ บ่ไข่แล้วก็ค่อนข้างจะเป็น เนี่ยจำศีลถ้ามันเป็นเจอหอยจำศีลจังซั่นมันก็ มันก็บ่ไข่อีกล่ะ
ก็คือว่าอันเนาไต
แม่นเน่าตายพยายามเอาออกให้ด่วนเลย ถ้าหอยเน่าตายเอาออกให้ไวเลย แล้วก็รีบถ่ายน้ำเพราะว่าหอยตายหอยหอยที่เขาได้มานี่เขาบ่ฮู้เลยว่า เขาสิบ่ฮู้เลยว่าหอยที่เขาได้มานั่นมันเป็นหอย อ่ามันเป็นหอยแบบว่า บ่อเลี้ยงเขามีปัญหาหรือเปล่าเขาเลยขายออก หอยเขาจำศีลหรือเปล่าเขามาเลี้ยงมันถึงบ่ไข่บ่ผสมพันธุ์บ่กินอาหาร เนี่ยเขาบ่ฮู้เราเขาบ่ฮู้เลยว่าหอยที่เขาเลี้ยงมาน่ะมันเป็นหอยออกซิเจน หอยเขาเลี้ยงบ่อบ่อน้ำใสบ่อออกซิเจนหรือว่าเขาเลี้ยงบ่อดินธรรมชาติ
แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งเดียวเขาถึงไม่เห็นอยู่ต้นหงเลย มองตีนมันขึ้นมาเลย
แม่นหอย
บ่ยามแรกก็บ่ขึ้นดิ
กลางคืนจะขึ้นอยู่เด้
บ่เว้ย
นอกจากว่ากรณีจำศีลเด้ได้ใส่ดินแบบนี้บ่อยู่บ้าน
ก็ใช่อยู่ ก็ใช่ก็ใช้ว่าคิดอย่าง
ใส่ ใส่หลายบ่หนาบ่
จะบ่ถามวันเดียว
อันนี้เป็นเนื้อเลยเด้คุณเด้น้ำ
อืม ตัวตัวนี้แต่ตัวอยู่บ้านมันมันลงไปทางน้ำลึกอย่างเดียวเลย
อ้าวไข่จมน้ำอีกแล้ว
มันลงไป ลึกอย่างเดียว
ไข่มันก็อยู่ลักษณะนี้อันนี้ไข่บางที่มันก็จมน้ำตกน้ำ ซุ้มหนึ่งส่วนฟักที่กับฟักไป
แล้วมันออกผนังเลยก็ว่างๆไว้สิ
งาน
มันออก
ในส่วนของ อ่าจุดที่หอยจะไข่นะครับ หอยจะไข่ตามซอกตามมุมตามซอกหินนะครับเพื่อนๆนะครับหินนะครับไม่ใช่ก้อนอิฐนะครับอย่าเอาก้อนอิฐมาใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอิฐบล็อกนะครับอาจจะเป็นกรดเป็นด่างทำให้อ่าน้ำในบ่อเราเสียก็เป็นไปได้นะครับควรที่จะไปหาหินธรรมชาตินะครับมาใส่ในบ่อนะครับเพื่อนๆ หอยเที่ยวมาล็อตนี่ที่ว่าเอามาลงบ่อนี่ ร้อยสามสิบกว่าตัว เอามาลงบ่อ ฮอดวันที่สิบสามนี่ เอ่อหอยร้อยกว่าตัวอันดับแรกหอยซื้อมาสามโลร้อยกว่าตัว ร้อยกว่าตัวซื้อมาจากตลาดนี่แหละ คือคือเขาซื้อซื้อที่ไม่ซื้อมากินนั่นแหละ บัดที่นี่เอามาลงบ่อเอาเอามาคัดออก หอยร้อยกว่าเหลืออยู่เก้าสิบกว่า เอามาลงบ่อสิบสามมื้อตอนนี้เหลืออยู่แค่ ยี่สิบตัว <laughs> จากหอยเกือบร้อยนึงได้เหลือยี่สิบตัว
ก็เรียกว่าล่ะมันคือซี่กันดีละ
ตอนนี้ก็ได้เราเล่าเกือบยี่สิบมือแล้ว
อืม
บ่เห็นหอยลอย
อืมจมอย่างเดียว
เออจมอย่างเดียวตอนนี้ก็คือถือว่ารอดแล้วยี่สิบตัวนี่วันเถอะ
อันนี้ว่า อันนี้ว่าเงินจมอย่างเดียว
เออ อัตราการเลี้ยงหอยอย่างที่บอกไว้นะครับ ร้อยตัว จะรอดอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับ จะรอดอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับถ้าเป็นหอยซื้อมาจากตลาดนัดนะครับเพื่อนๆเราไม่รู้นะครับว่าหอยที่เราได้มานั้น นะครับ เป็นหอยที่เขาเลี้ยงแบบไหนเลี้ยง ออกซิเจนเลี้ยงบ่อน้ำใสหรือว่าเลี้ยงบ่อดินหรือว่าเลี้ยงกระชังนะครับ และก็เราก็ไม่รู้ว่าอาหารที่เขาให้มานะครับเป็นอาหารแบบไหนเป็นอาหารเม็ดอาหารเม็ดยี่ห้อไหน นะครับ หรือว่าเขาให้เป็นอาหารพืชสดพอมาอยู่กับเราหอยก็ไม่กินอาหาร นะครับ ก็มีตายนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลยนะครับ การที่เราจะเลี้ยงหอยนะครับแนะนำซื้อไข่หอยมาเลี้ยงจะดีกว่า หอยตายจมก็มีเด้อหอยตายจมก็มีเด้ออย่าว่าเด้อ
ก็เบิ่งเรื่อยอยู่เด้อ
หอยตายจมก็มีหอยตายลอยก็มีจับสั้นๆเบิ่ง สั้นเบิ่งถ้ามันมีน้ำอยู่ข้างในถ้ามันเป็น อ่าคือบักพร้าวเฮานี่ ถ้ามันสั่นกลุกกลุกอยู่ข้างในนั่นบ่ ก็คืองั้นละตายแล้ว ปากปิดกระสร้างแต่สั้นแล้วมันเลื่อนมัน ดังก็คือตายเรียบร้อย
อืมแล้วเขายกใหญ่ได้บ่บ่เป็นหยังตัว
อ๋อน้ำคือไหลก่อยเถอะ โอ้ยคุณหอยมาอุดตันสายยางขาน้อยขาน้อยใส่น้ำไหลเกิน มายังละวะเห็นน้ำไหลเพิ่นเนี่ยอุดน้ำก็ว่าอยู่น้ำคือบัวกว่า
โอ้ยวันนี้มาด้วย
ลง ฮะ
โอ้พะยัง
ว่าเป็นหยังหอยไงแต่ว่าหอยน้อยต้องใส่ผ้าเขียวผ้าแยง
อืม
ปิดแต่สั้นแต่สั้นมันไหลออกน้ำเลยหอยน้อย
มันบ่เหลือแล้ว
ผักปอดครับเพื่อนๆครับในส่วนของเรื่องอืม ผักตบชวา จอกแหนนะครับ อย่าใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะลงไปในบ่อนะครับ ถ้าจะใส่จริงๆอ่ะควรที่จะล้างทำความสะอาดรากของเอ่อผักตบชวาก่อนนะครับ ควรที่จะสางรากออกให้เหลือน้อยๆนะครับเพราะว่า หอยจะเข้ามาอยู่บริเวณใต้กอผักตบชวาแล้วก็จะกัดรากของผักตบชวาร่วงลงไปในบ่อนะครับรากพวกนั้นจะทำให้ น้ำเน่าเสียนะครับณตรงจุดจุดนั้นนะครับจะเป็นรากเน่าสีดำเลยนะครับเพื่อนๆใส่หลายอยู่บ่อยู่บ่
ประกวดสามงานสี่งานเบิ่งเท่าไหร่
อย่าใส่หลายเด้อหากผักปอดมันหลาย
เน่าหมด
ผักปอดผักตบนี่หากมันหลายหากบานี่หอยหอยไปกัด หอยไปกัดหากหากจมลง หากเน่านะจุดนั่นดินที่ดำน้ำจะดำนะจุดนั่นใต้ผักตบเลย
อืมแต่ว่าของเงินเขา
เออ ให้ระวังให้ระวัง เพราะว่าหอยที่มักไปกัดรากพวกนี้แหละขาด
เพราะว่า บ่สังเกตเบิ่งมัน อืม มื้อนี้มาที่ก็สิเฮ็ดมาอยู่ดอก สิไปตึกแหอยู่ห้วยอะพอได้ตากกันแดดใช่
บ่อนะครับบ่อเลี้ยงหอย มียุงมีลูกน้ำนะครับให้ใส่ปลาลงไปนะครับจะเป็นปลาซิวปลากระดีนะครับหรือว่าปลาหางนกยุงนะครับ ปลาอะไรก็ได้ที่ตัวเล็กๆนะครับ ที่จะไม่กินหอยเล็กของเรานะครับเอาเป็นว่า อย่าให้ปลาเขาสามารถกินตัวหอยเล็กได้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ต้องใส่ลงไปในบ่อเดี๋ยวอสมมาตรวจ เจอลูกยุงก็ปรับบ่อละร้อยนะครับ อ่าปลาเอาปลาใส่
อืมตาม
ปลากระเดิดปลาเข็งเฮานี่ล่ะใส่ไว้
นี่แหละมองสะพานเนี่ย
สะพานใส่
นี่ดิสะพานข้างไปบ้านครับ
อืม
ขี่ไก่ขี่ได้บางนึงจำบางแรงมันขึ้นอยู่
ในส่วนของ ไข่หอยปังนะครับไข่หอยปังนะครับไข่ใหม่ๆไข่จะนิ่มจริงๆครับ เวลาหอยปังไข่ใหม่ๆก็ทิ้งไว้สักวันสองวันก่อนค่อยไปเก็บนะครับไข่ก็จะแข็งตัวนะครับ หลังจากที่เราเก็บไข่มานะครับเพื่อนๆ เราก็เอามาลอยไว้บนฟองน้ำนะครับรอ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน นะครับไข่จะเริ่มดำตั้งแต่เจ็ด อ่าตั้งแต่ราวๆเจ็ดวันแล้วนะครับ เจ็ดวันไข่จะเริ่มดำจากข้างล่างนะครับ อ่าทีนี้พอไข่เริ่มดำ จะดำไปจนกว่าจะถึงราวๆยี่สิบวันนะครับไข่ก็จะเริ่มฟักอยู่ประมาณนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับเพื่อนๆ
เอาเงี้ยที่ติ
ไข่ก็หยิบเบิ้งแล้วตามเห็นนั่นแหละมันไข่ขาวๆจังซี่บ่สิว่ามันไข่อยู่บ้าน
บ่นิ่ม เห็นร่างอยู่ข้างผนังนิ่ม
ไข่ขาวๆจังซี่เห็นบ่
บ่นิ่มเลยดำนิ่ม
จับนิ่มๆ
ดำนิ่มมาอยู่เกาะอยู่ดินนะ
ไข่ไหมไข่เก่าอะ
ใช่ไหม
โอ้ยไข่ไหมมันก็นิ่มเป็นธรรมดารอจักมือสองมือก่อนจังค่อยไปเก็บ
บ่มันแช่น้ำดิ
แช่น้ำเอาขึ้นเลย แช่น้ำก็ฟักอยู่แต่ว่ามันกลายเป็นไข่บ่สมบูรณ์มันไข่
แต่ว่า มัน
ไข่มันอยากดำ
อืมเขาใบมันก็นิ่มๆนะก็ว่าที่เหลือมัน
เออบายเบิ่งก็ได้บายเบิ่งก็ได้
บ่ว่า
อันนี้ซุ้มไข่มันแห้งไข่มันแห้งแล้ว
อืมแต่ว่าอยู่บ้านมันนิ่มก็ถือว่าใหญ่บ่ใหญ่ก็คำนี้
อืม
แต่มันสิถามว่าไข่มันมันแม่นไข่
เนี่ยจับเบิ่งรถจับเบิ่งก็ได้
มันไข่มันบ่
อันนี้คือไข่มันแข็งแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวมันเป็นไข่ใหญ่มันนะ
เอ้ามันมันไข่ไหมมันก็นิ่มเป็นธรรมดา
ไข่ อืมไข่ใหญ่แต่ว่าเอาขึ้นจากน้ำบ่
มันขึ้นจากน้ำมาวางไว้อย่างที่ละเดี๋ยว เดี๋ยวมันฟักเดี๋ยวมันลงน้ำเอง
อืม
ไข่ตกน้ำ ฟักไหมไข่ที่เป็นสี เอ่อเหลืองมนๆนะครับ สีมนๆนะครับไม่ใช่ขาวจั๊วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะฟักไหมนะครับ ถามว่าฟักไหมฟักนะครับแต่ว่าฟักช้ามาก นะครับฟักช้ามากแล้วก็เหมือนว่าไข่จะไม่ค่อยสมบูรณ์อันเนื่องมาจาก ไข่อาจจะ ไม่ได้ผสมพันธุ์กันกับตัวผู้หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆมีไข่ส่วนหนึ่งตกน้ำนะครับจะเป็นสีเหลืองหม่นๆนะครับถามว่าฟักไหมฟักนะครับ ฟักนะครับแต่ว่าจะฟักช้าแล้วก็ ดูเหมือนว่าตัวเขาจะเล็กไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ
ก็สองหมื่นหรือสามหมื่นอะ
หืม
สองหมื่นสามหมื่น
อะไร
สามหมื่นอันไข่เนี่ย
จะฟักมันบ่
บ่ที่ว่ามันอยู่ดินน่ะ
อืม
มันนิ่มๆอ่ะเขากินมันมันนิ่มๆค่อย
เก็บขึ้นมาเลยเก็บขึ้นมาว่างไว้ยังซี่แหละ
อืม
แล้วก็รอ รอไปจนกว่าว่าไข่มันจะดำก็เราเล่าสิบห้ามือไข่ดำแบบนี้ นี่นี่นี่
ว่าเห็นกันอยู่แล้วดิ อืม
เออว่าแม่ ไข่ดำไปไหนวะ ฟักแล้ว
เออเห็นอยู่เคยดำทุกคน
เออแต่ก่อนมันจะเป็นไข่ดำก่อน
อืม
ไข่ดำเดี๋ยวมันฟักไปแล้วแสดงว่าฟักไปแล้ว
แต่มันจะเป็นแบบเป็นใหญ่ๆหรอก
ไข่ดำจะฟักมันมันจะเริ่มดำไปตั้งแต่สองอาทิตย์ปีละ มันจะ ไข่มันจะฟักอยู่ในราวๆเอ่อ ประมาณ สิบห้ามื้อถึงยี่สิบมื้อจะฟักเป็นตัวอยู่ประมาณนั้น แต่ไข่ตกน้ำมันก็จะเป็นสีแบบนี้แหละ <laughs> มันจะเป็นสีมนๆเหลืองๆแต่ว่าถามว่ามันฟักบ่มันก็ฟักอยู่ตามที่เห็นแต่ว่ามันจะจะฟักซ่าจะฟักซ่า
<laughs> จับปี แล้วบ่
เป็นยังก็รถ
หึ
เป็นยังคันสตาร์ทเป็นยังก็
เขาถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่
รถผู้ใด
รถแบบว่าไง
ครับผมสุดท้ายนะครับก่อนจบคลิปก็นะครับ ฝากช่องนะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกด้วยงานซ่อมรถนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับงานซ่อมรถก็เข้ามาดูมาชมมากดติดตามได้ที่ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับส่วนช่องอาหัดทำเกษตรยามว่างก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับ ความรู้นะครับจากการแลกเปลี่ยนกันระหว่าง ผู้ที่อยากเลี้ยงหอยกับผมที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่ใช่ธุรกิจใหญ่โตอะไรนะครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ